นายหน้า Shopee Video Affiliate วิธีการทำ Sub ID เช็คแหล่งที่มาของการคลิกซื้อสินค้า สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดสิบแปด นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ฝาก Subscribe นะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ถ้าอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าทำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ใครยังไม่สมัครตัว Shopee Affiliate Influencer Program Shopee Video Shopee Affiliate ก็สมัครได้จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ Sub ID ทำ Sub ID เพื่ออะไร วันนี้เนี่ยเราเราโพสต์นะครับ คลิปลงไปแล้ว แต่เราเองเนี่ยอยากจะเอาคลิปวิดีโอของเราไปโพสต์ยังสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมต้องการที่จะเอาคลิปวิดีโอของผมเนี่ยไปโพสต์ลงในแอป Threads นะครับของ Facebook เอาไปลงใน ไอ จี Story เอาไปลงใน YouTube นะครับ เอาไปลงใน ไลน์ โอ เอ หรือว่า ไลน์ Voom นะครับ หรือว่าจะเอาไปโพสต์ใน Facebook Story หรือว่า Facebook Reel นะครับ เราก็สามารถทำได้ ซึ่งสามารถโพสต์ได้ประมาณ เราจะทำ Sub ID เนี่ยได้ประมาณ ห้า sub นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องในตุ๊กด้วย เข้าไปใน Shopee Video นะครับ แล้วเราไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการ สมมติว่าผมต้องการคลิปวิดีโออันนี้แล้วกันนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปที่คลิปวิดีโอนี้ครับ ทีนี้ผมจะกดโหลดมานะครับ เดี๋ยวจะสอนปรับด้วยนะ อ่ะ คลิกโหลดมาตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วเราก็กดบันทึกมาได้เลยนะครับ กดบันทึกมาได้เลย คลิปวิดีโอเราเนี่ยก็จะลงไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอให้คลิปโหลดเสร็จพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาจะให้เราเลือกแชร์ แต่เรายังไม่แชร์ ทีนี้เราสามารถเข้าไป Copy Link นะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะ คลิกเข้าไปครับ แล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ข้อความเนี่ยเอาไปวางไว้ในโน้ตได้นะ ผมจะเลือกเอาลิงก์เนี่ยมาวางไว้ในในนี้ก่อนหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมมันหลายขั้นตอนกลาง แต่ว่ามันมีข้อดีนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามีข้อดียังไง อ่ะ เสร็จแล้วไป Copy ข้อความก่อน Copy ข้อความก่อนลิงก์มาแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปเราจะไปแปลงลิงก์กัน ให้เรากดย้อนออกมาเลยนะครับ กดย้อนออกมานะครับ เสร็จแล้วให้เราไปตรงคำว่านะครับ ฉัน ฉันตรงนี้นะ คลิกเข้าไปครับ ตรงคำว่าฉันนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมานะครับ หาคำว่าโปรแกรม Affiliate นะครับ นี่เลยโปรแกรม Affiliate นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็กดคลิกเข้าไปครับ เมื่อเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ นี่เมื่อวานผมลองโพสต์ไป มีคนดูต้องเอ่อคลิกเข้ามา แต่ยังไม่มีคนซื้อนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วผมเข้ามาหน้านี้ให้เรากดเข้ามาตรงคำว่าบัญชีนะครับ บัญชีผู้ใช้กดคลิกเข้าไปครับ ตรงบัญชีผู้ใช้เนี่ยมันจะมีคำว่าแปลงเห็นไหมครับเพื่อนๆให้เรากดคลิกเข้าไปครับ ตรงคำว่าแปลงนะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการเอาไปโพสต์ด้วยนะครับ ใครยังมาไม่ถึงตรงนี้เนี่ยก็มาให้ถึงเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องในตุ๊กด้วยนะครับ อ่ะ เราเอาลิงก์เราไป Copy ลิงก์นะครับที่ผมวางเอาไว้ในโน้ตเมื่อกี้ก่อน คัดลอกไปเลย แล้วเราก็เอาลิงก์มาวางตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ เรายังไม่กดแปลงนะ มันจะมีให้เรากดแปลงนะครับ เราไม่กดแปลง เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่า sub เห็นไหมครับ เพิ่ม Sub ID Sub ID ตรงนี้เนี่ยเราจะเพิ่มได้ ห้า Sub ID สมมติผมจะเอาไปโพสต์ใน Facebook Facebook Reel ใน Reel หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยผมจะไปโพสต์ใน ไอ จี อ่ะ Store ก็ได้ Store เนาะ Store นะครับ ไอ จี Store เอาไปโพสต์ในไหนอีกครับ ใน ไอ จี Store เอาไปโพสต์ในอ่ะว่าอ่า YouTube อ่ะ YouTube นะครับอ่ะ YouTube อะไรอีกอ่ะผมจะเอาไปโพสต์ใน สาม ที่นี้นะครับผมจะเอาวิดีโอที่ผมโหลดเมื่อกี้ไปโพสต์ใน สาม ที่นี้เพราะว่า สาม ที่นี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางลิงก์ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนโพสต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนโพสต์เลยดูให้จบนะครับไหนๆก็มาแล้วเอาไปใช้งานกันอ่ะพอทำแบบนี้เสร็จระบบเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าให้เราเลือกแปลงเห็นไหมครับตรงนี้ให้เราเลือกแปลงเรากดแปลงได้เลยนะครับวิธีการวาง Sub ID เนี่ยนะครับเพื่อนๆอย่าอย่ากดเว้นว่างนะครับให้ให้พิมพ์ติดตัวกันเลยนะครับอ่ะพอเรากดแปลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลิงก์มาอันนี้เห็นไหมครับเราสามารถแชร์ได้เลยนะครับหรือว่าเราสามารถกดคัดลอกลิงก์อ่ะเรากดคัดลอกลิงก์ครับผมก็จะกดคัดลอกลิงก์ไปนะครับแล้วผมก็จะคัดลอกลิงก์อันนี้เอามาวางไว้ตรงนี้แทนนะครับผมก็เราก็เอาลิงก์เนี่ยนะครับที่เราแปลงเมื่อกี้เลือกลงมาเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตว่าลิงก์เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันเลยนะครับลิงก์มันจะคล้ายกันเลยแต่อันที่เราทำ sub link เนี่ยเราบอกแหล่งที่มาว่าถ้ามีคนคลิกซื้อสินค้าที่ Facebook เราจะรู้เลยว่าคนนี้ซื้อจาก Facebook โอเคไหมนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปโพสต์ใน Facebook กันนะครับเดี๋ยวผมจะคัดลอกข้อความตรงนี้ไปด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไปโพสต์เลยพร้อมกันนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าไปใน Facebook เลยเสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ Reel เลยนะครับเราจะโพสต์ที่ Reel ก่อนนะครับก็โพสต์ที่ Reel นะครับเพราะว่าเราตั้ง Reel ไว้เนาะอ่ะ Reel แล้วก็เพิ่มวิดีโอนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกวิดีโอที่เราใช้มาเมื่อกี้นี้เลือกมานะครับทีนี้ตรงวิดีโอเนี่ยเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีพวก คิว อาร์ code หรืออะไรเงี้ยมาด้วยนะครับที่เป็นของแพลตฟอร์มอื่นผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยนะครับอาจจะต้องทำการเอาตัวสติกเกอร์หรือว่าบางคนบอกก็ไม่เป็นไรเอาติดไปอย่างนี้ก็ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าอันนี้เราเอามาจากพี่ส้มนะครับตัวของอ่าพี่ส้มกับตัวของพี่เฟสตอนนี้เขาเขา co กันอยู่เนาะนะครับอ่ะเสร็จแล้วผมก็ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรนะผมก็เลือกตามนี้เลยนะครับผมก็กดถัดไปเลยแล้วพอมาถึงหน้านี้นะครับเห็นไหมมันจะไม่มีนะครับมันจะเป็นในส่วนของเขาให้เราเลือกรูปภาพหน้าปกนะครับเราก็ไปเลือกหน้าปกนะครับมาเลยอ่ะผมก็กดบันทึกไปแบบนี้นะครับเราเลือกหน้าปกจากตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็กดบันทึกจากตรงนี้นะครับกดบันทึกลงไปเลยเราก็จะได้ข้อมูลแบบนี้มาแล้วเราก็เอาข้อความวางลงไปนะครับแฮชแท็กผมก็ไม่ได้ใส่ผมก็วางแบบนี้ไปเลยนะครับเอาวางแบบนี้ลงไปเลยนะครับหรือว่าเราอาจจะใส่เป็นแฮชแท็กทุเรียนหมอนทองก็ได้อะทุเรียนหมอนทองนะครับทุเรียนจันทร์นะครับแล้วตรงนี้นะครับอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะนะครับเปิดเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับมีอะไรให้เราต้องใส่อีกอันอื่นก็ไม่มีแล้วถ้าเรามีกลุ่มก็วางไปในกลุ่มนะครับถ้าเรามีกลุ่มเนี่ยเราแชร์ไปที่กลุ่มได้อ่ะมีอีกหนึ่งอันนะครับก็คือจะมีตัว playlist playlist เนี่ยผมทำเป็น playlist ไว้ผมก็จะเป็นสินค้าแนะนำเนาะผมก็เลือกเป็นสินค้าแนะนำแบบนี้แล้วผมก็จะเลือกแชร์แต่ว่าผมยังไม่ได้เอาลิงก์ไปวางนะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์วางหลังจากที่โพสต์แล้วอ่ะโพสต์ไปก่อนนะครับกดแชร์ไปเลยเสร็จแล้วเรากดคลิกดูได้เลยนะครับคลิกดูเข้าไปนะครับ ก็จะมีวิดีโอวิ่งขึ้นมา ก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปตัวเองด้วยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตนะ มันจะมีให้เราเลือกเลือกคอมเมนต์เห็นไหมครับ ตรงนี้อ่ะคลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วเราไปคัดลอกลิงก์มา ผมจะเลือกลิงก์ที่เราแปลงนะครับ ก็คือลิงก์อันข้างบนที่เราแปลงก็กดคัดลอกไปเลยนะครับอ่ะผมอาจจะใส่ข้อความแบบนี้นะครับ คลิกที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็เอาลิงก์วางลงไปแล้วเราก็กดโพสต์ไปแบบนี้อ่ะเรียบร้อยนะครับ ใน Reels เราก็โพสต์แล้ว คราวนี้ก็เหลือรอนะครับ ขั้นตอนต่อไปเมื่อกี้เราเอาไปโพสต์ต่อที่ไหนครับ ใน ไอ จี Story ใช่ไหม เราก็เข้ามาใน ไอ จี เลยนะครับ แล้วเราแล้วก็ไปกดตรงเครื่องหมายบวกครับ เสร็จแล้วตรงเครื่องหมายบวกเนี่ยก็จะมีพวกวิดีโอโผล่ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ ก็คลิกตรงคำว่า Story เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกนะครับ นี่นะที่ผมวนๆนี่คลิกเลือกครับ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการมาเลย ก็คือวิดีโออันนี้เห็นไหมครับ กดคลิกมาแล้วข้างบนนะครับ มันจะมีคำว่าเสร็จนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้มันมีให้เราเลือกนะครับ เราสามารถเลือกตัดออกได้ เผื่อบางทีเราไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย แต่เราสามารถปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้ได้นะ อ่ะพอเราทำเสร็จแล้วก็กดเสร็จเลย เมื่อกี้ผมก็ลืมตัดนะ ในใน Facebook ใน Facebook มันก็ตัดได้นะครับ ก็น่าจะลองเล่นกันเป็นอยู่ อ่ะเสร็จแล้วผมจะคลิกตรงนี้ emotion นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาเลือกตรงคำว่าลิงก์เห็นไหมครับลิงก์อ่าเลือกลิงก์มาแล้วเราก็กลับไปคัดลอกลิงก์ในโน้ตมานะครับ แล้วเราก็เอาลิงก์มาวางได้เลยนะครับ แบบนี้เห็นไหมพอเราเอาลิงก์มาวางเสร็จแล้วเราก็สามารถกดเสร็จนะครับพอเรากดนี่นะครับหรือเราเลือกเอาเรากดเลือกให้มันเป็นใหญ่ได้เล็กได้นะครับอ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วตรงนี้เราก็กดเอ่อแชร์ไปที่ Story ได้เลย เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเราก็แชร์ไปที่ Story ได้อ่าต่อไปเราจะไปโพสต์ในไหนครับ เราจะไปโพสต์ใน Line Voom กันแล้วอ่ะผมจะมาโพสต์ใน Line Voom นะครับ Line Voom ก็คือ Line โอ เอ เนาะกดข้างบนตรงนี้นะครับ กดนะตรงเครื่องหมายบวกนะครับ เสร็จแล้วผมจะกดตรงคำว่าโพสต์นะครับ แล้วพอผมกด ตรงคำว่าโพสต์จะมาที่ รูปภาพครับที่เป็นรูปภาพนี้นะ คลิกเข้าไปครับ แล้วเราไปเลือกวิดีโอมาก็เป็นวิดีโออันนี้นะครับ กดมาเลย พอเราเลือกเสร็จแล้วกดเสร็จครับ ตรงนี้แล้วเราก็ไป Copy ข้อความแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ ในในตัวของ ไลน์เนี่ย LINE Voom เนี่ยเราสามารถ Copy ไปหมดนี้ได้เลยนะครับ สามารถ Copy หมดได้เลย แบบนี้วางไปนะครับ ก็ตรงตรงข้อกงข้อความตรงนี้เพื่อนๆไปแต่งเอาเองให้มันดูสวยงามนะครับ ไม่ต้องโพสต์อย่างผมนะอันนี้คือผมโพสต์ให้ดู นะครับอ่ะกดโพสต์ไปครับ เสร็จสิ้นอ่ากดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าเผยแพร่นะ กดเผยแพร่ไปครับ เรียบร้อยก็ผ่านไปแล้วสองที่นะครับ ที่เหลืออีกสองที่เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันอ่ะเดี๋ยวจะมาโพสต์ในเอาให้ดูให้จบเลยอ่ะต่อไปเราไปโพสต์ในแอป Threads นะครับ คลิกที่รูปภาพครับ คลิกที่วิดีโอครับ คลิกเพิ่ม แล้วเราก็เอาลิงก์มาวางได้เลยนี่เห็นไหมครับ ถ้าเราวาง position การโพสต์แบบนี้ไว้เนี่ยมันจะง่ายนะเพื่อนๆมันจะง่ายนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโพสต์ไปเรียบร้อย นะครับ พอเรากดโพสต์ไปแล้วเนี่ยก็รอจนกว่าระบบให้เราเลือกดูตรงนี้มันให้เรากดเลือกดูได้นะครับ นี่เราก็กดเลือกดูอ่ะปึ๊บกดเลือกดูนะครับนี่กดเลือกดูตรงนี้นะอ่ะวิดีโอของเราก็มาแล้ว ถ้าเกิดมีคนสนใจเขาคลิกซื้อ เราก็จะรู้ว่าอ๋อมาจากตรงนี้นะอ่ะอันสุดท้ายครับใน YouTube นะพอเราเข้ามาใน YouTube นะครับให้เรากดตรงคำเครื่องหมายบวกนี่นะกดเข้าไปครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกว่าเป็นวิดีโอหรือว่าเป็น Short ผมผมจะเลือกเป็น Short นะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปไม่ถึงหนึ่งนาทีเนาะมันเป็นคลิปไม่ถึงหนึ่งนาทีเราก็เลยเลือก Short นะครับอ่ะแต่ถ้าเกินหนึ่งนาทีเนี่ยเราก็เลือกเป็นวิดีโอนะเวลาเราทำคลิปรีวิวเนี่ยทำคลิป Short หนึ่งนาทีกับทำคลิปนาทีสองนาทีสามนาทีขึ้นไปด้วยนะเอาไว้โพสต์นะครับอ่ะมาตรงนี้ต่อนะครับที่ผมวงๆนี่ดำๆนี่คลิกเข้าไปครับเลือกสินค้าครับเราสามารถตัดออกได้ด้วยนะอ่ะตัดไปครับมันจะได้ไม่ไปโชว์แบบพี่ส้มพี่ส้มอะไรเนี่ยแล้วก็เรื่องเพลงเรื่องอะไรต้องระวังนะครับอ่ะเสร็จแล้วผมกดเสร็จเลยนะครับมันกดย้อนได้นะเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับเสร็จแล้วตรงนี้นะครับพอเราทำเสร็จแล้วผมก็จะมาคลิกตรงนี้เลยนะครับเสร็จนะครับตรงนี้อ่ะเครื่องหมายบวกไอ้เครื่องหมายถูกเครื่องหมายถูกเมื่อกี้นะเห็นไหมก็จะมาตรงนี้ทีนี้พอมาหน้านี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่พวกสติ๊กเกอร์ใส่อะไรเงี้ยได้นะครับหรือบางคนแบบอยากเอา เอาข้อความมาปิดนะครับก็ได้แต่บางทีผมก็ไม่ได้ปิดเนาะผมก็ใส่ไปพอเผื่อบางทีคนเขาอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนเขาอาจจะมา search หาเราจากตรงนี้ได้นะครับอ่ะเสร็จแล้วกดถัดไปครับแล้วเราก็ไปคัดลอกเอาข้อความเมื่อกี้ข้อความเมื่อกี้ก็คือเราก็เอาชื่อมาวางแต่ว่าลิงก์เนี่ยเราวางไม่ได้ผมคัดลอกใหม่ก่อนผมจะคัดลอกไปแต่เฉพาะชื่อนะครับลิงก์เนี่ยเรายังเอาวางไม่ได้เดี๋ยวเราจะเอาไปวางอีกทีหนึ่งผมก็จะวางชื่อเพราะว่าตรงเนี้ยเราไม่สามารถวางลิงก์ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้เราสามารถแก้หน้าปกได้ต้องแก้หน้าปกนะครับเพราะถ้าเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยเราแก้หน้าปกไม่ได้นะเราแก้หน้าปกไม่ได้นะครับอ่ะผมเลือกหน้าปกนี้ก็กดเสร็จนะครับ คือตัวตัว Short เนี่ยข้อเสียคือโพสต์ไปแล้วไม่สามารถแก้ไขได้เหมือนทุกแพลตฟอร์มครับเราโพสต์ไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้ อันอื่นผมก็ไม่ได้โพสต์ต่อแล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปโพสต์กันแล้วนะครับก็พอเราทำเสร็จนะครับเราก็อัปโหลด Short เลยนะครับอัปโหลด Short เลยอ่ะเสร็จแล้วมันจะมีคำว่าดูเห็นไหมครับดูวิดีโอกดคลิกครับก็รอจนกว่าวิดีโอของเราตรงนี้จะเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาคลิกเข้าไปกันนี้พอวิดีโอของเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เราคลิกเข้าไปที่วิดีโอนะครับเพื่อนๆให้ให้เราคอมเมนต์เนาะนะครับให้เราคอมเมนต์เราก็ กดคลิกเข้าไปครับแล้วทีนี้เราก็ไปคัดลอกข้อความมาวางนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์ข้อความให้ดูนะครับอ่ะผมก็จะคลิกดูเพิ่มที่นี่เห็นไหมครับก็ใส่ไปประมาณแบบนี้เลยนะครับคลิกดูเพิ่มที่นี่แล้วก็โพสต์ไปนะครับก็กดโพสต์ไปเสร็จแล้วให้เรากดตรงสามจุดตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกปักหมุดเอาไว้ นะครับแล้วก็ปักหมุดโอเคเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับอ่ะก็จบแล้วเทคนิคการทำซับแล้วก็การโพสต์นะครับก็ลองมาทำตามนี้กันดูแล้วก็ลองเอาไปใช้ใครที่ยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate หรือว่า Shopee Video Affiliate เนี่ยสามารถดูวิธีการสมัครได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มอยู่ด้วยนะมีกลุ่มสอนอยู่ด้วยก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มได้เลยนะครับเป็นกลุ่มฟรีเนาะหรือว่าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรก็มาซื้อคอร์สเรียนได้นะครับอ่ะฝากติดตามนะครับฝากติดตามฝากติดตามฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอคนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวจะเอาเทคนิคดีๆมาฝากอีกนะครับสวัสดีครับ